นี่ดูดีๆนะครับ นี่คือรายการ คนค้นคนนะครับ โดยมีนายแบบก็คือ นายวัชิราบุญเฮา นายแบบนะครับ นายวัชิราบุญเฮา รู้จัก นายชัยรักษ์แสนบุญมี นายชัยรักษ์แสนบุญมี รู้จักนายวุฒิพงษ์หุ่นชัยภูมิ เป็นอดีตหรือกำลังศึกษาอยู่ เฉพาะนายวุฒิพงษ์หุ่นชัยภูมิ นนทบุรีมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช วิชาจำไม่ได้ โดยมีนายสมเกียรติสุดสายอเป็นหัวหน้าฝ่ายการศึกษาและพัฒนาจิตใจ มีอีกคนหนึ่งชื่อสมเกียรติบุตรวงศ์ เรียนเกี่ยวกับนิเทศศาสตร์ ฟังดูดีๆนะครับอาจจะสับสนแต่ก็คงจะจับความได้หรือว่า จับใจความได้นะครับนี่คือผู้ดำเนินรายการ เรื่องนี้นายวชิราบุญเฮาเป็นคนจังหวัดสกลนครโดยตรงโดยตรงนะครับ แต่ทีนี้ ดูดีนะครับเพื่อนมาเพื่อนก็กราบพ่อกราบแม่ คดีข่มขืน นาย ชัยรักษ์แสนบุญมี ได้มาทำงานให้ หรือมาก่อสร้าง บ้านนายเงินฝอยทอง แล้วก็นางแหล่ฝอยทอง แล้วก็ลูกสาวอีกหนึ่งคนซึ่งเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ของจังหวัดสกลนคร รหัสไปรษณีย์ สี่หมื่นเจ็ดพัน เรื่องนี้ดูกันดีนะครับดูไปเรื่อยนะครับ นี่คือบ้านของนายวชิราบุญเฮานะครับ นี่ก็คือคุณยายคุณยายสวัสดีครับบักศัก ครับด้านข้างขวา พระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออก นี่คือบักหย่องอยู่ไสหย่อ อยู่วลิตบ่หย่อ มันบ่ได้ถามกันจักเทื่อครับสมหา <laughs> ที่จะยิ้มไหมล่ะ <laughs> ยิ้มแล้ว <laughs> ดีใจหลายดีใจหลายได้ออกมาให้การดีๆนะ มันสิลาบุญเฮาเอ้ย ใครไหมล่ะ อย่าเก่าหัวเวลาให้สัมภาษณ์คนคนคนมา เอาดีนะครับนะ สรุปแล้วเรื่องนี้มันเป็นเรื่องไหนข้าเจ้าถาม เจ้าของก็ถามเจ้าของไม่ได้ตัว เฮ้ยข้าเจ้าเอื้อนว่าสนทนากับตัวเองนะครับไม่ใช่บ้านะครับ เรื่องนี้ นี่คือผู้ดำเนินรายการนะครับ จบดอรอหรือว่าดอเด็กรอเรือแล้วก็จุด full stop นะครับดูดีนะครับ เรื่องนี้มันมีอยู่ว่า เมื่อเสร็จสับภารกิจในการออกรายการคนค้นคน มีการเสิร์ฟเมนูพิสดาร ของทางจังหวัดสกลนคร โดยมีเจ้าหน้าที่ ราชทัณฑ์อุดรธานีเป็นผู้ที่เกี่ยวข้อง เรื่องนี้มันมีอยู่ว่า นายวัชิราบุญเฮา นายชัยรักษ์แสนบุญมี อาจจะรู้จักดีนะครับรวมแม้กระทั่งนาย ชัยรักษ์แสนบุญมี วัชิราบุญเฮาวุฒิพงษ์หุ้นชัยภูมิ หัวหน้านิวัฒน์ดีครอบ แล้วก็ สำหรับบุคคลที่มาที่บ้านนายวัชิราบุญเฮาวันนั้น เรื่องนี้ ผู้ดำเนินรายการอยู่ที่ช่องเก้าอสมทของเรานะครับ แล้วทีนี้ นายชัยรักษ์แสนบุญมี ได้มาทำงานให้ หรือทำบ้านให้นายเงินฝอยทอง เป็นเรื่องจริงครับซึ่งนายเงินฝอยทอง ได้ยืมเงินตัวข้าพเจ้าไปที่เลขสองเลขเก้า ขอให้นายบุญมีบุญธรรมยืนยันด้วยนะครับแล้วก็เมนูพิเศษคืออะไร เมนูพิเศษคืออะไรนะครับนั่นคือเรื่องจริง